We have today a mistake because the first game is normal, but in the medium we play a good game. We do some mistakes. Because at the beginning of the season, some reaction, some technique, some physical mistake. But we can fix this. this is we keep good level. We like to win, but no, we no, can't no, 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 no. We don't like to, to do something we do and fish again. But okay. show for us, okay. this season is more difficult. We need to do more, we need to do can more. I tell you every time, 100% is not enough. This you season, show this, start today. This game be today, I I can see seven AFC because we play against better team. But yeah. if I'm have to tell you See the defense, the, the pressure when yeah. we jogar, team play and the other team we Control the game today, we can score more good goals, we okay. can

เีนน่หวังว่าจะเป็นประสบการณ์และเป็นบทเรียนสำหรับพวกเราทุกคนยืนเล่นตันเล่นสุดเลย for everyone ไปเล่นได้แค่ไหนต้องรู้ด้วยใจตัวเอง you know yourself if you can improve แล้วต้องปรับปรุงตัวเองเพื่อเข้ากับระบบทีมไม่ได้ and adapt to the team t a c t i c แล้วก็เพื่อที่จะช่วยทีมได้ and help the team เรา มีแนวที่สำคัญกับโครแกรในบ้านมีทั้งโปรแทนเกมในโฟมเกมส์บอลและก็วัชิ้นเล่นบอลเราก็จะต้องเล่นโัวยึดภาพดีเนี่ยครับตัวยึดภาพดีเนี่ยครับบอกมาตลอดในเรื่องของสภาพร่างกาย S M O S A และ c o n d i t i นนิ่งแล้วก็สมาธิคอนเซนเทรชั่นวันนี้ก็เราจะได้เข้าใจว่าฟุตบอลลูกบอลนะครับรายที่เสียบลูกผิดมันยังไม่หมดเนี่ย มันมีโอกาสเกิดเรื่องราวมากมายมหาศาล you k n o w that f o o t b anything a ่แ a รแล e t o ปรโ anything ต่ฟุตบอลไม่มีคะแนนมีแต่ประตูเพราะฉะนั้นเนี่ยความหวังความผิดพลาดในวันนี้เนีเราจะต้องแก้ไขและเราจะต้องกลับมา ก่อนที่ร่ทุกคนจะต้องทำหน้าที่ของตัวเองก็คือไปแก้ปัญหาของตัวเองแน่นอนโค้ชกับครูก็จะต้องไปแก้ปัญหาของทีมในาหรือสโเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้มีสนะก็ขอให้มุ่งมั่นแพ้ได้แต่ยอมแพ้ร Ok. Vỗ. Vỗ. Một nào tốt thôi ครับ. Tiến